โดนโดนไซส์ประมาณ สี่โลขึ้นนะครับ ประมาณสี่ห้าโล โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อย นั่นหนึ่งกลับมาแล้ว สวัสดีครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่นะครับรอนะฟ้า ตอนนี้ตื่น ตีสามครึ่งครับ เตรียมเรือเตรียมของครับผม เขื่อนไปเขื่อนรัชโลธรนะครับ นี่เรือแบบไม่มีมอเตอร์ไกด์นะของที่ใช้วันนี้ก็กระติกน้ำพวกอุปกรณ์ คันสองคันนะครับ ก็ รอน้าฟ้ามารับครับคือ ผมไม่มีรถครับแต่ว่าเนี่ยครับ <laughs> อาศัยน้าฟ้าเอาเขามา มารับครับ ก็อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ช่วยเขาออกค่าน้ำมัน โอเคครับผมก็วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะว่า จะหมานไหมล่าสุดแต่มากัดโคตรดีเลยได้ตัวเดียวงงมากเลย กัดไม่ติดครับโอเคครับผม ก็น่าจะมาละเสียงรถมาละ เสียงล้อดังมาตะไกลเลยเสียงยางเลย เหมือน วันนี้หมานไหม หมานไหม ลูกน้องลูกน้อง ลูกน้องลูกพี่ไม่รู้ โอเคครับผม ก็ ช่วงนี้เป็นหน้าชะโดหน้าคอกชะโดครับตีชะโดคอก เดี๋ยวเจอกัน โอเคครับผมก็ซื้อเสบียงนะครับ ก็ต้องอยู่ประมาณทั้งวันนะครับวันหนึ่งข้าวเช้า ข้าว เที่ยงครับขนมน้ำ ฝนตกฝนตกเฉยเลย โอเคครับผมถ้าฝนตกแบบนี้ก็พอน่าจะได้ครับตรงในเขื่อน โอเคครับผมก็มาถึงเขื่อนแล้วก็เช้าพอดี นี่ครับบรรยากาศยามเช้าก็ยังมีคนหาปลาอยู่กันเยอะนะครับ ชาวประมงเยอะตอนนี้ ลงเรือเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมารับชมครับมามาล้างตา หรือมาจะมาตอกย้ำก็ไม่รู้ <laughs> มาฝังฝังแค้น โอเคครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้สักกี่ตัวครับ ก็นี่ครับ เรือลำเดิมมีลำเดียว ส่วนมอเตอร์ไซค์
พูดมีเหตุผล
<laughs> มี
เพราะมันมีอยู่ลำเดียว
มีลำเดียว
มันก็เลยลำเดิม
ของฟ้าก็มีที่ปั่นนะครับเนี่ย เขื่อนเนี่ยก็ห้ามเอามอเตอร์ไซค์ลง ก็มีเป็นข้อดีเลย ทุ่นแรงได้เยอะ
ได้ มา
ที่ห้านะครับลงเรือมาไม่กี่นาที เจอคอกที่ห้าแล้ว แต่ว่าคอกวิ่งทั้งนั้นเลย ไม่รู้โดนบันแห อะไรหรือยัง มาลองลุ้นกัน โดน โดนเลย ไม่รู้โดนวันแห อะไรหรือยัง ลองลุ้นกัน โดน โดน โดนเลย โอ้โห ใหญ่ ใหญ่นะครับ หมายเดียวรู้เรื่อง เมื่อเช้าเขามีคนวันแหอยู่นะครับ ปลาปลามันยัง ไม่ตื่น โหกัดเบาๆเบลลุ่มเลย โอ้ ใหญ่ครับผม ในขณะที่รอน้าฟ้า รอเรือน้าฟ้าอยู่ครับน้าฟ้าแกไป หาพี่หนึ่งอยู่ พี่หนึ่งก็มาไม่ถูก ผมจัดเลยหนึ่งตัว สวิงไม่ได้นะครับ สวิงยาก สวิงเล็กไปหน่อย โอ้โห สงสัยต้องยกยกขึ้นมั้ง โอ้โหสำเร็จ สำเร็จ น่าจะมีถึงสี่ห้าโลครับตัวนี้ คอกเจอคอกที่ห้าที่หกแล้วครับ เมื่อเช้ามีคนหว่านแหอยู่ ไม่คิดว่า มันจะกัดไม้เดียวเลย โอ้ น่าจะได้นะครับห้าโล โอเคครับผม คอกเยอะมากเจอตรงนี้ครับสี่ห้าคอกแล้ว ลงไม่ได้ไม่ได้ไปไหนแล้วครับก็ เป็นหมายแบบเป็นปลาเขื่อนนะครับคอกมันเยอะจัดเลย โอเคครับผมฝากครับทาโร่ นี่ครับ ปลาเดี๋ยวก็ใช้ได้ครับแต่ว่าตอนนี้มันเป็นหน้าลูกคอกไง ก็เอามาเล่นตกลูกคอกก่อน ใหญ่ๆโอเคผมฝากด้วยครับผม ปลายางทาโร่อันนี้ผมใช้ตัวเบ็ดหกโอนะครับ ถ้านะที่ซื้อไปก็ ลองไปหาดูตัวเบ็ดครับคือ ไม่ตายตัว ห้าหกเจ็ดโอใช้ได้หมดเลยครับ โอเคครับผม ตึงๆ ฝากด้วยครับผมทาโร่ ฝากมีติดกล่องด้วยเป็นเหยื่อตัวใหม่ในค่ายครับ สุดยอด
ลองตีดูว่าทางผ่าน
ตรงไหน
เนี่ยตรงนั้น เข้าไปนู่นแล้วมั้ง ที่มันอยู่ตรงนั้นอ่ะ น่ะน่ะน่ะต้นไม้ขยับเนี่ยไม่ใช่หรอเนี่ย เนี่ย
ไม่เห็น มันบังพอดีเลย
เข้ามันหน่อย เนี่ยแถวนั้นน่ะ น่ะยังอยู่น่ะ
มองไม่เห็นเลย
เอ้ยมันอยู่ที่เดิมเลย นั่นไง
กัดไม่โดน
บอกแล้วแม่งขยับ
กัดไม่โดน <laughs>
ไปละ
ไปแล้วไปแล้ว
กัดอย่างเดียวหนีเลยนะ
นี่ออกมานี่แล้ว
แยกเว้ยแยกเป็นสองฝูง
อ้าว เดี๋ยวสลายกัน เรียบร้อย เรียบร้อย นั่นหนึ่งกลับมาแล้ว ถามผมมาเยอะนี่ ยังตกปลาอยู่
หลุดแล้วมั้ง
ยังยังยัง
หลุดแล้วดังปึ๊ดเมื่อกี้นี้
นั่นหนึ่งไปแล้ว <laughs> นั่นหนึ่งกลับมาปุ๊บไปเลย
โดนอยู่เมื่อกี้
โดนโดนหลุดหลุด
วิ่ง
วิ่งอยู่ นี่ครับ ฮะ
เหยื่อติดอยู่ตรงนั้น
อ้าว
ต้นนั้น
ตัวนี้ตัวใหญ่ที่กัดเนี่ย
อุ้ย
ขาช็อกอ่ะ
ฟางอยู่วะ ขาดสายถัก <laughs> ต้นนั้นน่ะเดี๋ยวไปล้วงดู ตะกี้มันหวานหวานอยู่ต้นนั้นน่ะ
บอกว่าถักก็ไม่อยู่ผมมีท่อท่อสวายนะ
มันเหมือนปลาหลุดไปแล้วอะ ตอนแรกอะ
ตอนแรกมันวิ่งไม่ใช่เหรอ
มันวิ่งแต่ว่าตอนที่พี่ดึงสายอะมันเหมือนปลาหลุดไปแล้ว
นี่ครับชะโดมันถูกนะครับตอนนี้
ตัวแรกเอา
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วนี่ครับ
ตะกี้ต้นไหนว่าลืมแล้ว
อืม นี่นี่เลย โมตะคัดเรือ อุ้ยขาดหาเอ้ย โอ้ย ขาดนะครับ โอ้ยเซ็งเลย ขาดสองที ทีที่สองเรียบร้อยครับขาดไม่เหลือ โอเคครับผมเดี๋ยวลอง ตีใหม่ โอเคครับผม ลุยต่อ ขายไปแล้วหนึ่งตัว เอ้ยทาโร่สังเวย
ช่อนหรือชะโดเมื่อกี้ก็เจอคอกหนึ่งหายเฮ้ย
ป่ายูคาลิปเลย
ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยหลุด หลุด หาเอ้ย
ชี้ดีเลยอยู่ถึงเรื่อง
โอ้ย ไม่ได้ย้ำไงย้ำไม่ทัน โอ้ย หัวจะปวด
ช่องเข้าไปอยู่ไหมล่ะ
มันน้ำตื้นแล้วอ่ะเจอคอกนึงแล้วหายไปเลย
ไม่ไม่ไอ้ก็
ไม่มีตรงนี้เหรอ ไม่มี โอ้ย หัวจะปวด
ข้างในมันดันไปตันกอไผ่มันมาฝนตกตันร่องไป ข้างนอกลมแรงมั้งเนี่ย
อืม
บอล
อะไรตัวมันเล็ก โอ้หลุดนะครับผม
เดียวเลยนะมันตูม
มันโลครับเนี่ยครับสภาพไม้ คือ ตูมเดียว ฟืดวิ่งด้วยนะมันก็ไม่เล็กก็สามสี่แหละสามสามโลได้แหละ
นี่ผมว่าน่าจะเจ็ดโลหก
เจ็ดโลเลยเหรอ มันมีผมเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นทุ่งข้างหลังผมนะเป็นทุ่งแต่มันไม่มีที่ว่างไง
อ๋อ
ดู พาไปที่ตรงไหน
เนี่ยออกไหมข้างในต้องรอเย็นๆนะบอล
โอเคครับผมไม่ได้ตัวครับกัดต้มเดียววิ่งปื๊ด ไม่ได้ยามครับ เสียดายไม่เป็นไร โอเคผม ขนาดนี้ได้ล้อมไปหมดแล้ว นี่เอาเลยเอาเลย ซัดเลยซัด
เลยเลยทำเลยนะ
นี่คือการ อันนี้คือการลุมโซมนะครับ
พี่หนึ่งเขาไม่ได้เหลี่ยมแล้วเขย่าเขย่าเลยดิ จึ๊ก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 หน่อยแบบอาจารย์น่ะ จักจัก
เต่าผมขาด หาเลยนะ
ไปดูแล้วสายเดินแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่
เขย่าให้ลูกปืนหลุดออกมาเลย
เฮ้ยมีขยับน้ำไว้ต่อยแก้วตีอ่ะ
ถามมา
มีชนหญ้าอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ล้อมขึ้นกัน
เนี่ยเห็นไหมล้อมกันสี่คนดูนี่มันไปไหน
ไป
ลมนิ่งเป็นใจด้วย เอ้ย
อุ้ย
โอ้ยตกตกเรือ
เอาตั้งหลังไหมอย่าไปตื่นตั้งหลังไหม
มันมันโดนเบ็ดแล้วเมื่อกี้เนี่ย
โดนก็ไม่เป็นไรมันขาดอีก
เดี๋ยวเราอาตีกันมาก่อนเลยอย่าผมติด <laughs> ผมติด มันวัดไวเกินน่ะถ้ามันส่งเลยนะลดคันหน่อยนะ
รีบตีรีบตียังอย่าเพิ่ง
ตีตี
ตีเลยไป โอเคครับผมผลประกอบการวันนี้ ได้มาแค่สองครับผม สองหน่วย ผมวัดฟ้าสอง พี่หนึ่งจัดไปสี่
บอลได้สาม
สี่ โอ้ยหมดปวดหลังเลย
เราจะไม่ยอมกัน
ขาด ขาดหลุดไปครับโอ้โหตายตายเรียบ ก็ไซส์ประมาณ สี่โลขึ้นนะครับ ประมาณสี่ห้าโล ผมเหม็นคาวมาก <laughs> โอเคครับผมก็เก็บของกลับไปแล้ว โอ้ยหมดแรง เป็นการตกปลาที่
เฮ้ย
ออกกำลังกายสุดๆ
เบ็ดอ้าว
โอเคมีหลอนแล้วเบ็ดหาย
ไปถ่าย
โอเคครับผมก็ลาแค่นี้ครับ เตรียมตัวกลับบ้าน เอาแค่สนุก หมดแรง